อ่า สวัสดีครับ อ่า อ่าหนูแนะนำตัว ชื่ออะไร
หวาย
หวาย ชื่อจริงชื่ออะไร
น้ำน้ำหวาย
อะ น้ำหวาย นามสกุลอะไร
ภาษาลี
ภาษาลี ตอนนี้อยู่ปออะไร
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง
หนูรู้ปหนึ่งเลย
อ่ะหนูล่ะ หนูชื่ออะไร
ก่อนแดงแก้ว
น้องน้ำ
ฮะ
ชักกรเดินแก้ว
ฮะ
โอ้โห
โอ้โหโอ้ยบาดขานะ
ชื่อ
อ่ะชื่ออะไรนะ
ชื่อชักกรแดงแก้ว
อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ชักกอแดงแก้ว ชื่อจริงแล้วนะนะ
ชื่อจริง ฟังไม่ชัดเอาใหม่สิ
ชัก
ชัก
ที่กอแดงแก้ว
ก่อนแดงแก้ว
ชักกอเดือนแก้ว อ๋อ
ชักที่กอแดงแก้ว
ชัก อ๋อ ชื่อเล่นชื่ออะไร
น้อง
ไม่รู้อะ
น้องน้ำ
น้องน้ำ อยู่ปออะไร
อนุบาลสอง
อนุบาลสอง อ้ายน้องน้ำเขินกล้องอ่ะ
อยากปิดอันนี้ ฮะฮะ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว นะขายนะขาย เดี๋ยวเอาไว้ตอนโตไว้ให้มาดูนะ ตอนโตเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะ <laughs>
ต่อไปหนูก็อยู่ห้องพระ
ฮะ
ต่อไปหนูก็อยู่ห้องครูปอมแปม
เหรอ
ต่อไปหวายก็อยู่ห้องครูปุ้ย หนูก็อยู่ปหนึ่ง